สวัสดีครับ อยู่กับผม ExZenFire นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ โอเค โอเคเลยทีเดียวสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะมาสอน สร้างเต็นท์นะครับ เต็นท์แคมปิ้งกลางป่า ถ้าน้องๆเจอช่องนี้อย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะ นี่พี่จริงๆนะครับ เพราะว่าช่องเก่าของพี่มันโดนแบบ มันโดนแฮ็กอะนะ ถ้าน้องๆมาเจอก็ติดตามพี่ด้วยนะ นี่พี่จริงๆนะครับ ช่องเก่ามันเป็นบัญชีแบรนด์อะ มันเลยโดนแบบแฮ็กง่าย ถ้าน้องๆเจอแล้วอย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะครับ อันดับแรกครับวางนี่ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ปูไปนี่ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวปูเข้ามาครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็วางนี้ครับ ใครที่เข้ามาดูช่อง ExZenFire อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พี่จะลงคลิปอยู่ทุกวันนะครับ พี่จะลงทุกวันนะครับ น้องๆ เชื่อพี่ดิ พี่จะลงทุกวันเลยนะ เชื่อพี่ได้เลยเนาะ เพราะว่าพี่จะลงคลิปแบบทุกวันทุกวัน ให้น้องๆได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะครับ พี่เดี๋ยวนี้พี่ลงจะลงคลิปบ่อยๆเนาะ เชื่อตรงนี้ บล็อกแม่ง ถ้าเราไม่ทุบมันไม่สวยนะ ได้ไหม ได้นะ โอเคครับ แล้วก็ ทำเป็นแบบ เสานะครับ ผมเห็นเต็นท์เต็นท์แคมปิ้งมันมีเสาเลย นี่ต้องวางไว้ตรงกลาง นี่ครับ โอเคครับ เต็นท์แคมปิ้งแล้วต้องมีอันนี้นะครับ ติดไป โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอา ถ้าน้องๆอยากให้พี่เล่นแบบเอาชีวิตรอด ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามแบบเยอะๆเลยนะครับ แบบ พุ่งมาเลยอะนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง เตียงแล้วก็ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นขนแกะแล้วกันนะ เป็นแบบขนแกะนะ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาพรมครับ พรมเอาสีเขียวแล้วกัน เป็นขนแกะนะครับ ขนแกะ ใส่ไปดิ จริงๆมันมีหลายแบบนะ เต็นท์ทหารนะ ผมชอบที่สุดเลย ไอ้เต็นท์ เต็นท์แบบเต็นท์ทหารนะ เออ ถามว่าพี่ชอบอันไหนมากกว่า เต็นท์ทหารนะ เออ มันดูเท่ดีนะ เดี๋ยวรื้อเตียงออกก่อน อืม ปึ๊บ ที่นอน แล้วก็เอา เอาแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่เก็บของมาครับ ปึ๊บ อืม แล้วก็ ติด เอ่อ ไฟครับ ไฟนี้เราจะติดแบบ รอบๆที่นอนเลย จะติดไม่ได้เหรอ โอเคครับ แล้วก็เอา เอาอันนี้มาครับ เป็น เอ่อ ที่กันผีนะ ไม่ให้ผีมันเข้ามา ไอตัวนี้สำคัญเลยนะ เป็นตัวไม่ให้ผีเข้ามาในที่พักเรานะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ก็จะ ผมก็จะวางไว้ด้านล่างด้วย แล้วก็ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ กันผีไม่ให้มันเข้ามานะ ติดไว้สองข้างนะ โอเคครับ อันดับต่อไป เราก็จะมาทำแคมป์ไฟกัน อันดับแรกครับ ที่ปิ้งย่าง อืม ที่ปิ้งย่างแล้วก็เอา ฟืนมาครับ ฟืน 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 ฟืนครับ โอเคครับประมาณนี้ ไอ้เชี่ย ประมาณนี้นะ ขออภัยด้วยที่พี่ไม่ค่อยได้พูด เอาแบบมีท่อนไม้แบบเยอะๆเลย เนี่ยท่อนไม้ ประมาณนี้ครับ นี่ครับที่แคมปิ้งก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าน้องๆอยากมีอะไรให้แก้ไขก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ ฝากติดตามพี่แบบเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ ในการทำคลิปนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ